ก็ ขอทักทายท่าน ผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านครับ วันนี้ได้ พระ พิมพ์ อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นพระพิมพ์ดินเผา สมัย อยุธยานะครับ ก็ถือว่า เป็นพระพิมพ์ดินเผาศิลปะ ของ ประเทศไทยนะครับ สร้างขึ้นมาตั้งแต่ สมัย อยุธยานะครับผม เชื่อกันว่า พระพิมพ์รุ่นนี้นะครับเป็นพระพิมพ์ที่ ถูกบรรจุกรุเอาไว้ในเจดีย์ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตั้งแต่สมัย ใน ครั้งที่กรุงศรีอยุธยานั้นยังไม่แตก นะครับ ในการต่อมาเมื่อ ในช่วงยุครัชกาลที่1รัชกาลที่2แล้วก็รัชกาลที่3นะครับ ได้มีการ ก่อตั้ง ประเทศขึ้นใหม่นะครับ ก็เรียกในยุคนี้ว่ายุค รัตนโกสินทร์นะครับ ก็ได้นำอิฐนะครับอิฐ ได้นำชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ที่เป็นซากปรักหักพัง จากอยุธยานะครับนำมาสร้างวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระที่นั่ง ต่างๆในพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดพระแก้วนะครับ ก็ได้นำอิฐจากอยุธยามาก่อนะครับ แล้วก็ในการนี้ก็ได้นำพระนะครับที่ถูกบรรจุกรุเอาไว้ในเจดีย์ ในสมัยอยุธยานั้น เข้ามาบรรจุ ไว้ในเจดีย์ใน จังหวัดกรุงเทพมหานครด้วยครับผม ซึ่งพระรุ่นนี้เนี่ย นะครับ เขาเรียกกันว่าพระกุโคนสมอนะครับ นั่นจะเป็นเพราะว่า เมื่อได้นำ พระ พิมพ์นี้นะครับมาจาก อยุธยานะครับ ก็ได้นำไปกองเอาไว้ อยู่ ข้างต้นสมอนะครับ เมื่อมีผู้พบเห็น พระ พิมพ์นี้นะครับอยู่ข้างต้น สมอเขาจึงได้เรียกว่าพระกุโคนสมอ นะครับผม ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าหายากพอสมควร นะครับผมเพราะว่า ผ่านอายุมากว่า 400 ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยา นะครับ เชื่อกันว่าใน การทำศึกสงครามนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย ทหารนะครับจะพก พระพิมพ์ดินเผานะครับ เอาไว้ที่ ชายพกนะครับ ก็จะทำให้ รอดพ้นพยันตรายจากข้าศึกศัตรู เองนะครับผม หรือแม้แต่กระทั่ง มีการนำพระพิมพ์ชนิดนี้นะครับ ไป เอามัดไว้กับ สนตะพาย คล้องคอ พาหนะนะครับ สัตว์พาหนะเช่นม้า วัวนะครับ ช้างในการทำศึกสงครามสมัยอยุธยา นะครับ ผมวันนี้ก็จะมาสอน ดูนะครับว่า พระพิมพ์ชนิดนี้นะครับเขามีการดูอย่างไร ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับมีการทำของเก๊ออกมา ลอกเลียนแบบนะครับ หลายฝีมือนะครับ แล้วก็ทำ พิมพ์ทรงออกมาได้ ใกล้เคียงกับของแท้นะครับผม ซึ่งพระที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ ก็คือ พระกรุโคนสมอนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระวังหน้า นะครับผมเพราะว่าได้นำมาจาก กรุงศรีอยุธยา นะครับผมได้นำมาบรรจุเอาไว้ใน พระเจดีย์ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร เรามาดูนะครับความเก่าความแห้งนะครับ พระองค์นี้เป็นพระ ลงรักปิดทองนะครับ ทองโบราณนะครับ ทองโบราณตั้งแต่สมัยอยุธยา มีความเก่าเป็นร้อยร้อยปีนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นการปาดนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับจะ เนื้อจะออกคล้ายๆหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับกุวัดบางกระทิง แล้วก็ ขุนแผนบ้านกลางนะครับ จะออกเหมือนดินผสมทรายด้วยนะครับ ดินผสมแกลบผสมทราย นะครับผมเนี่ยครับหลังก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับมีการทำเก๊ออกมานะครับ ส่วนพิมพ์เล็กนะครับก็จะเป็น ยุคหลังลงมานะครับ เป็นยุครัตนโกสินทร์ยุคธนบุรีนะครับ ที่มีการสร้าง ถอด พิมพ์นะครับ ถอดแบบ กุพระโคนสมอนะครับ ดั้งเดิมนะครับ จะมีขนาดที่หนามากนะครับ เป็น ล่ำสันหนามากนะครับ แล้วก็ เนื้อจะออกเนื้อดินผสมทรายนะครับผม ซึ่งวันนี้มีของเก๊มาให้ชมนะครับ มาให้เปรียบเทียบนะครับ สององค์นะครับว่า กุโคนสมอนั้น ของเก๊นั้นทำมาไม่เหมือนนะครับ ซึ่งองค์ซ้ายมือนั้นเป็นผ้าที่เลียนแบบนะครับ เราจะสังเกตลักษณะดูว่าเนี่ยครับเขาทำหน้าตานะครับ เป็นศิลปะอยุธยานะครับ มีการทำตาทำปากยิ้ม ทำเล็บแขนทำนิ้วมือ นะครับทำซุ้มกระหนกต่างๆนะครับได้มีความใกล้เคียงกันกับของแท้นะครับ แต่ที่เราจะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับก็คือดินเนี่ยครับ ดินมันไม่แห้งนะครับ ดินใหม่ๆไม่ถึง100 ปีกับดิน400 ปีนะครับ ความซีดนะครับความสดเนี่ยมันต่างกันนะครับเราดูแบบนี้ครับ พิจารณา ขั้นแรกนะครับก็คือดูดินเนี่ยครับถ้าดินมันยังสดเหมือนดินอิฐดิน ที่เขานำมาสร้างบ้านนะครับอันนั้นคือ ดินใหม่นะครับ ส่วนดินอยุธยานะครับเป็นดินแห้งดินเก่าผ่านอายุ ผ่านกาลเวลามานานนะครับแล้วก็เป็นดินที่ ผสมทรายนะครับไม่ใช่ดิน เหนียวที่นำมาทำอิฐแบบนี้นะครับผม แล้วก็ดูด้านข้างนะครับของปลอมของเลียนแบบ จะถอดออกมาได้บางนะครับจะไม่หนาของแท้เขาจะหนาล่ำขนาดนี้ครับ หนาล่ำสันนะครับแล้วองค์พระก็จะล่ำบึก แบบนี้นะครับผม จะส่งให้ดูนะครับว่า พระโคนสมอนะครับ ที่ว่ามีส่วนผสม คล้ายๆเม็ดทรายนะครับเนี่ยครับ ดูรอยกระเทาะด้านบนนะครับ จะมีเหมือน เม็ดกรวดเม็ดทรายผสมอยู่ตามเนื้อพระนะครับ แล้วก็ต้องมีความแห้งความ ธรรมชาตินะครับของดินของ การผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานนะครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ก็ จัดว่า หาได้ยากแล้วนะครับผมสำหรับ ผู้ที่ มีความศรัทธานะครับต่อศิลปะของชาติ นะครับผมวันนี้ก็ได้นำมาให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ รับชมได้พิจารณานะครับว่า พระกุวังหน้านะครับหรือว่ากุโคนสมอเนี่ย เขามีหลักการพิจารณากันอย่างไรนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามรับชม นะครับทางช่อง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ